iTeen Ready วันนี้ใครที่อยากเป็นช่างภาพเข้ามาใกล้ๆกันเลยครับ วันนี้เรามีเทคนิคในการเตรียมอุปกรณ์มาฝากกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อปุยครับ สุรชัยแสงสุวรรณนะครับ ก็มีผลงานให้กับนิตยสารหลายเล่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Surface Asia แล้วก็ Volume ครับผม สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มถ่ายภาพเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเลยเป็นช่างภาพก็ต้องมีกล้องครับ ข้อสองคือเลนส์เลนส์เนี่ยก็จะมีความสำคัญในการถ่ายภาพนะฮะก็จะมีสามช่วงเลนส์ระยะปกติคือเรียกว่าเลนส์ normal เป็นเลนส์ที่มีระยะเท่าที่ตาเห็นเหมือนเราเห็นปกติองศาของเลนส์ก็จะเท่านั้นสองคือเลนส์ tele เลนส์ tele ก็จะมีระยะยาวกว่าตาเราเห็นก็คือจะเรียกว่าจับสิ่งที่ไกลๆมาให้เห็นใกล้ๆได้สามก็คือจะเป็นเลนส์วายเอาไว้ถ่ายภาพที่แคบแต่ว่าเราต้องการเห็นภาพระยะกว้างออกมาใครที่อยากเป็นช่างภาพต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนี่เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้ครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่อยากเป็นช่างภาพมืออาชีพ สัปดาห์หน้าจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ